ไปแล้วผมจะหาอะไรกิน
ว้า
ไปแล้ว
โอ้พี่ก็ไป
จะหาอะไรกิน
โหอะไรวะพี่
ลงไปกันหมดเลย
โหไปหมดเลยเติ้ลเติ้ลเราไปโยนสองคนในแรงเอาเปล่า
เออ
ฮะ
ไปปะ
ผมมีน้ำมะละกอ
เอาตรงๆไหม
เออไปดิไปเอาน้ำมะละกอมาปะหาที่ลงแรงดีกว่าเติ้ลเฮ้ยผมเจอละ
ไอ้ที่เมื่อกี้ที่มัน
User was moved to your channel.
เฮ้ยต้น ต้นลงแรงเปล่า รหัส เออมาดิมาดิ
ห้านาทีแล้วจบ
ปากบอกไม่มีใครแต่ใจเธอไปกับเขาสวัสดีครับพี่กาวมาม่า <laughs> กูจะขำหรือกูจะเศร้าดิ
สวัสดีทารกวันนี้ฉันจะมาสอนฟุตบอล
ขอบแผ่นเหลือเหลือตรงไหนที่ยังไม่ได้เรียน
ไม่ต้องเล่นหรอกเล่นเยอะมันไม่ดีเท่าไหร่พี่ว่า
เฮ้ย
เฮ้ยรัดว่ะ
รัดแน่
ชื่ออะไรวะ
โบราณเหรอ
เรียบร้อย
โว้ บู
วิธีโบราณนี่ใช้ได้อยู่อ่ะ
มันต้องยิงกล้องแมปดิวะยิงยิงเร็ว ยิงกล้องแมปไปหนึ่ง โอ้โห
เปิดไป
เนี่ยมันเล่นกล้องเติ้ล
อืม
ไอไอพี่เติ้ลโทฟี่พี่เติ้ล
เติ้ลมันขึ้นมาแล้ว เติ้ลโทฟี่มันมาแล้ว
โอ้ฮะโซฟี่
สวยเติ้ล แนวโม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  เอออะไรวะ เติ้ลตัวท้ายอ่าหน้าต่างใหญ่ ก็แย่แล้วก็ใส่ใหญ่เคลียร์อยู่
พี่บัวเล่นไปเลยออลิกผมไม่เล่นแล้วพี่
แต่ว่ามันมาติดพี่อะไรจะบอก
อืม ทำโรเทตไอ้ทำอะไรโรเชีย เออ
เฮ้ยพี่พี่ผมตาย
มันมาทางไหนกันนะ
ที่เขาอ่านว่าอะไรอ่ะรีไพรีรีว่า
พี่ซีเซ่
ของคาเฟ่
<laughs>
แม่บิยอนเซ่
เป็นการละนองที่แบบ perfect timing ที่สุด โอ้โหโว้โว้โว้โด
แค่เดินเข้ามา
ผมไม่ได้ดู
โซเฟียโคตรเจ็บเลยเติ้ลปาดดิ
เอ้ยพี่
ปาดแม่งดีเติ้ล
พี่สุดแล้ว
ได้ผมจัดการให้
ตอนนั้นเมย์ไม่ได้ดูนะเมย์
ไป
ตายห่า แล้วมันดอกมาเติ้ล
เออ
สวยต้น <laughs>
อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ no no
ได้ได้มาชุบได้ได้มาชุบได้
ชุบชุบแดนอย่าตายแดนชุบก่อนแดน
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ออกมาพี่
<laughs>
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวพี่ชุบต่อเดี๋ยวพี่ชุบต่อได้ไปได้หันหลังไปเดี๋ยวพี่ชุบต่อเอง
แต่งแล้วไป
สวยสวยน้องสวย
ไปเลยพี่เอาเลย
thank you เลย วู้ นี่แหละ เติ้ลไม่ให้อภัยพี่เหรอ
อยู่รอนดี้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 
ฮะไม่มันพี่ยิงล้มไงผมขอโทษด้วยผมทำอะไรไม่ได้จริง
<laughs>
แดนเอา
<laughs>
นกตาย
เกินไปหรือเปล่า
ตึง
เอาเฮียเขาใส่มาแล้วโอ้โหว้าว ไอพี่ขอได้ป่ะตัวท้าย
ได้พี่ได้
พี่ว่าพี่ได้ป่ะ
ได้ได้ได้
ได้ได้
one tap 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 one tap
ได้ได้ มันแถบเหรอได้ อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ one tap
เอา
แดนอยู่ไหนอยู่ไหน
จริง
อยู่ไหน แดน เอฟ หก แดนมันติดทั้งตี้แดน เอฟ หก
อ่ะได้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 
เออเออสวยมากแดนแดนก็รู้พี่ไม่ได้ตั้งใจถูกปะ
จริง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 
เนี่ยได้ยินปะ
จริงจริงจริง
คน
one tap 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 ผมมาน้องน้องรัก
เฮ้ย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยเกินไปหรือ
อุ้ย
โอ้โห
เปล่า
โอ้ ดูดิดูดิดูดิ
ได้ได้ได้พี่เติ้ลแกล้งผมได้ได้
ไม่ต้องใช้กงใช้โกะแล้ว meta ปัจจุบันอะ
เออต้องไลออนแล้วป่ะ
จะเอาเจาะปะจะเอาเจาะปะ
โอ้โหไม่ต้องพี่ระดับนี้
เย็ดแม่กูจะอ้วกเลยของไม่ต้องไม่ต้องเอาไอ้
เยสเยสไอแดงไอวัยรุ่นไฮ
ไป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 พี่เติ้ลดัน main กันพี่พี่เติ้ลพี่เติ้ลดัน
ตอนนี้เลยตอนนี้ต้องวิ่งเข้าต้องวิ่งเข้า
main กันพี่เติ้ลดัน main กัน
ขึ้นเมนเหรอขึ้นเมนเหรอ
เออขึ้น main ขึ้น main ขึ้น main เลยพี่ขึ้น main เลย ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย
มีดาบลูเซียนแต่ผมหลบได้เก่งมากผมบอกเลยจังหวะนี้ยังไงเดินเข้ามาเจอลูนี่ยิงกับลูนี่โอ้โหลูนี่มันแฮกกันเลยทุกคน
แพ้เหรอวะ
โอ้ย ไม่ใช่เลยพี่มันโปร
ไม่แอติกแอติก
อุ้ยโลอุ้ยอุ้ยโลเฮียเฮียเฮียโลเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว อยู่นิ่งๆได้ไหม
อะไรพี่โบ๊ทเป็นไร เกิดอะไรขึ้น
อุ้ยมันดันมา โอ้ยเฮียโลยังไม่หยุดอันนี้เอ้าเอ้ามันมายิงกูได้ไง รีไพมันมายิงผมได้ยังไง เออ
เออ
เออสวย
เอส เอ็ม จี พอ เอส เอ็ม จี ออกมา เออ เอ้ย
ฟรีคิวสวย
ได้สวย
เอ้ยโอ้ยไม่ใช่มนุษย์ไม่ใช่มนุษย์
เชี่ยวะ
อะไรคืออะไรผมเห็นโลโลแม่งเด้งเลย
ว้าวควย มันรีบควยวะ
เอาเฮ้ยเออเว้ย ขอบ
พิมพ์ควยแล้วจีจีคืออะไรวะ
ขอบคุณเขา
อ่า
คืออะไรอ่ะ เหี้ย
วัยรุ่นไฮไลท์ let's go
เดี๋ยว
เออเอา
เดี๋ยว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 
เอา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 
แสดงในความจริงจัง
จริงจังกูจริงจังอยู่ อ่อนให้หน่อยเพิ่งเล่น เอาแล้วไงมาถูกตี้แล้วคุณเก๊กกี้บอกเลย เดี๋ยวเฮียต้นหัวล้อละ เดี๋ยวเราโยนแบบเฮียต้นหัวล้อแน่สัตว์
ฮ่าไอ้สัตว์
<laughs> ทีมผมมีคนเดียวที่
กูนั่งจิบ กูนั่ง
try hard
จิบอันนี้แล้วก็ระเบิด ระเบิดรถถังของกูก็ดีอยู่แล้วไอ้เหี้ยชวนกูมากดแรงไอ้สัตว์
กูมีสูตรนะเว้ยเติ้ล
เอาแย่
อ่าสวดมามาพี่
เอาแย่
สูตร <laughs> วางถังสี่อันตรงประตูเดียวมึงสามารถถ่วงไว้ได้แปดสิบวินาทีแปดสิบวินาทีคือหนึ่งนาทีกับอีก
อ่า โอ้
ยี่สิบวิใช่ไหม มึงยิงถังเลยปุ้งปังปุ้งปังไอสัตว์ตรงนั้นมันเข้ามาไม่ได้ใช่ไหมน้อง
อ่ะฮะ อ่านึกออก เข้าใจ ใช่
เอออย่างนี้ดิวะจะยิงกูได้แต้ม
โอ้
ชอบแต้มฟรี ปะเห็นปะเห็นปะ เออแดนเห็นปะมึงมึงลองทุบดิมึงลองทุบดิมึงลองทุบดิ
พี่แล้วทำระเบิด อ๋อ
แดนทุบโชว์ดิแดน
อ่าดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
แดนแดนทุบโชว์ดิทุบโชว์ทุบโชว์
ร้อยพี่พี่ต้นดูกล้องได้พี่ต้นดูกล้องได้
แต่พี่ตาย
ต้น
เฮ้ย landing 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 ไกล landing ไกล
โอ้โหหลายตัวสองโอ้โห
กลัวแต้มก่อนกลัวแต้มก่อน
ด้านหลังหมดเลย ด้านหลัง
ชิวชิวสบาย
หลังหมดหลังหมดกล้องล่างอยู่
ดูดิไฟแบบโอ้โหชาปนกิจ
อยู่ฮอลเวย์อยู่ฮอลเวย์อยู่ฮอลเวย์
เฮ้ยมานอนมานอนมานอน หลังเลยหลังเลย
ทำอะไรอะลูเซียส มึงทำอะไรอะ
โอ้โห
ไม่พูดแต่
สบายน้องสบายแล้ว
ไม่ยิงออกไปเลย
โอเวพี่
ไว้
เข้าแล้ว ไปมานอนอยู่เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าเข้าไตไปแล้ว
ทำอะไรก็อยู่วอวอวอ
โอ้โหมึงดูเอ็มกูเป็นไง เราไม่ต้องเซตด้านหน้าหรอกเซตด้านหลังเลยปะทุกคนไป หนึ่ง สอง
เอ
อืม
เนี่ยพี่พี่พี่รู้จักกับพี่แม็กอะพี่
ทำไมคนส่วนใหญ่ชอบโยนเออนี่ผมไม่เข้าใจคนพวกนั้นเหมือนกันนะ
เฮ้ยมันจะมันจะยึดตูดพี่มันจะยึดตูดพี่
เฮ้ยพี่ช่วยอยู่ช่วยอยู่อย่ากลัวอย่ากลัวเติ้ลวัดสุดวัดเติ้ลวัดสุด
เจ็บเจ็บเจ็บวอแบนเจ็บ
สบายเติ้ล ชิวชิวชิว trade กัน มัน tag พี่ไปมัน tag พี่มันคิดว่าพี่อยู่ใน
โอ
ของคอรับได้อยู่
site
เคโอเค
ของคอรับ
คิดว่าพี่อยู่ใน site เฮ้ย
เฮ้ยเราแฟดแฟด
<laughs> เดี๋ยวกูตายห่าเฮียเติ้ล <laughs> เฮียเติ้ลโอ้โหเติ้ล
ตายสวย
เออสวยสวยน้อง top red top red เจ็บ top red เจ็บ
เฮ้ยดิฟิลอปพี่
เออ top red ล้มล้มหนึ่ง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  เอาไม่ล้มเหรอ <laughs> เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยไม่ล้มอีก
นี่ มัน
โอ้โหอยู่ใน site แล้วสวยมากสวยมากแดน
อ๋อ
แดนโคตรมันง่ายมากเลยโอ้โห
สวยอีกตัวนึงอีกตัวนึงดีแฟนดีฟอลแฟนดีฟอลแดน
โอ้โห แดน
หืม
สวย
แดนหลังแมป
โคตรสวย ยังไงยังไง <laughs> เอ่อต้นมันเคยลองอันนี้ยังอ่ะคอมมานโดหนึ่งจุดห้าแล้วแบบใส่เก็บเสียงอ่ะกูว่าแม่ง meta ใหม่มึงดู kill feed
ผม เหมือนโกรธ
ใช่หรอ
เออเดี๋ยวมึงดู kill feed ดู kill feed
กำลังดัน เจ็บ จะไปโดนไปโดนหนึ่ง
เข้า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 ตัวแล้วบอกนะมีซีโฟใต้ตีนตาเดีย เดี๋ยวกูซีโฟให้
ตายอีกหนึ่ง
เชี่ยโหดเกิน
เอาว่ะเอาว่ะ
ตายอีกหนึ่ง
อุ้ย
เชี่ยโหดเกิน
อุ้ย ซีโฟคือไม่ได้ปล่อยแม่งเงี้ย อุ้ย
เฮ้ย โอ้โปปะวะไอ้เหี้ย
อุ้ย
จริงจริงจริง
เชี่ยทีเคเลยช็อตนี้ทีเคเลยโปไอสัตว์เฮียแดนโปเฮียแดนโปทีเคแดนทีเคแดนโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แดน
เกินไป
เฮียแดนโปแล้ว
ดูดูนะ
โอ้โห ไอแดนโป เชี่ย report เลยต้น
report แล้ว
ต้น
report แล้วผม report แล้ว
กู report ละกู report ละ
report report แล้วจริงสแปมนะสแปม
เฮ้ยมึงจบตานี้มึงออกไปจากตี้กูเลยนะแดน
กูไม่ชอบเลยอยู่ดีมันใช้โปรมันมันใช่ปะวะ เชี่ย
คือการละเทศะแดนเข้าใจปะ
ใช่
อ่ะอ่ะอ่ะครับ
กาลเทศะของเด็กกับผู้ใหญ่ในการลงแรงอ่ะ
ครับครับ
มึงไม่แบ่งโปรกูใช้วะแบบนี้ดันง่ายเลยเติ้ลเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูวิธีดันพี่
เอ้า
ดูแล้วจำนะโอเคปะ
อ่าแต่มึงเปิดล็อกก่อนล็อกก่อนล็อกก่อนล็อก
เดี๋ยวกูขอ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 เติ้ลเติ้ลมาเติ้ล
เอ้ยรอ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 
เฮ้ยเฮ้ย top main top main กำลังนี้อยู่เดินมาเดิน
เร็วเร็ว
เดิน
ทำไมตายอูอูเฮียอุ้ยไอ้เหี้ย
นี่เดี๋ยวที่ตาย ตอนตอนล้มตอนตาย
สวยโหเติ้ลเวอร์ไป
โอ้เกินไปหรือเปล่า
เติ้ลเวอร์ไปบางทีอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอยพี่นายตีพี่นายตีนายตี
เอาเหี้ยมึงปาเนี่ยกูไหมเนี่ย
แฟนพี่หมูไอ้แฟนไป
อุ้ยสวยมากเติ้ลเน็ตเหี้ยอะไรเนี่ย
เป็น pro player มาทำกันที่เข้าใจเปล่า
อ๋อเมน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 
top main ผมไม่
สวยมากต้น พ่อเมนเชียอะไรขึ้นเลสแล้วมั้ง
ล่าสุดอยู่เมนพี่ล่าสุด เดี๋ยวละ
สวย
ต้น ไม่ขอวะ
คอคอเหี้ยอะไรมึงที่คอ
ผมให้ผมพี่ละ
เหี้ยกลัวก้าวร้าวอ่ะเมื่อกี้ยิงเพื่อนอ่ะ
ไม่อุบัติเหตุพี่ต้นอย่าคิดมากอุบัติเหตุ
ไม่ไม่ไม่กูคิดว่าเป็นศัตรูไง
ใช่อุบัติเหตุ
อยู่ดี หน้ามันคล้ายสโมกอยู่สเลดอะถูกต้องปะ เฮียกูว่าสเลดหน้าคล้ายสโมกมาก ตกใจเลยเฮียแล้วไม่
อ๋อแต่
แล้วไม่ขอว่าว่าตัวสุดท้ายตัวอะไรกูจะได้รู้ไง
แต่พี่ยิงสโมกตายตัวแรกนะ
ไม่เดี๋ยวไปช่วยเติมเมนเติม
อยู่ไหน
ท็อปเลนท็อปเลนท็อปเลนตัวท็อปเลนตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล็ง main ให้อยู่เล็ง main ให้อยู่ main เจ็บ main เจ็บพี่บ๊วย
วางไหมนะวางไหมนะ
main เจ็บกระสุนผมหมด
เฮ้ยโอ้โหมันจะนี่ในตัวเซลว่ะมันจะในตัวเซลว่ะ
ห้องร้องดีกว่านี่ห้องร้อง
เมนเมนเมน
สองสอง
โอ้โหมันมึงปล่อยหลังกูยิงกูได้ไงเนี่ยต้น
โอ้โห
เฮ้ยไม่ได้หรอก
ไอ้ต้น
ไม่ใช่
เนี่ย
โอ้มึงไม่ล็อกอ่ะดูดิ
พี่พี่ดูพี่ดูพี่ดูอย่างเงี้ยพี่ดูพี่ดูนะ
โอ้มันแฮกมันแฮก
พี่ดูนะ ดูดู
โอ้มันแฮกแล้วโอ้โห สวย
โตตายโตตายเอาดิเอาดิ
สวยน้องสวย
ตาย สแตชชูตายแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวยิงมือให้เดี๋ยวยิงมือให้
แอสโตไม่มีคนฮัลโหลอยู่ใต้
เฮ้ยใครยิงกูวะ
เอ้ยกูยิงมือให้กูยิงมือให้
ไอซีโฟใต้เตียนทุกคน
ซีโฟใต้ตีนน้อง
ตาย
น้องซีโฟใต้ตีน
เฮ้ย
ไอ้
ไอ้เหี้ยจังหวะโดด
โฟใต้เตียนอีกตัว มันขึ้นเลสร้อยเปอร์เซ็นต์เอา
เขา ไหนวะไหนเลสวะ
ไม่รู้
มั่วแล้วกู
มันขึ้นไปแล้วพี่เอ้ย เอ้ยพี่เห็นไหมนะพี่เติ้ลเอ้ย
เต้นเต้นโอ้โหโยนไอ้เหี้ยเต้นมึงโยนไปเปล่า
สวยพี่สวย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 
บูลลี่เหรอไอ้สัส
มึงไม่แย่
หัวโล้นแตกไปเด้โดนค้อนทออ่ะ
เต้นกาลเทศะมึงเพิ่งพูดไก่แดนไปเมื่อกี้
อ๋อ
โอ้โห
เข้าเมน
เฮ้ย เหี้ย
โอ้
เลนตี้ตัวหนึ่งเลนตี้เจ็บมากเจ็บมากมากเลย
ปะ
มันเจ็บอยู่นะ
อืม ครับขั้นตายเอายัง ไม่เอ้ย ครับขั้นตายยังโอ้โหสวยเลยน้อง
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เชี่ยกระสุนกูจะหมดว่ะเหลือสองแม็ก
ไม่ตายตัวหนึ่ง
สบาย อยู่หน้าเวตัวหนึ่ง
อื้อหือ
หลังบ้านตัวหนึ่ง
ล็อกไว้
พิกเซลพิกเซลดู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 พิกเซล
ในบ้านตัวหนึ่ง
วอลมีปะ
หลังบ้าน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 
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านบวยบวยบวยหลังบ้าน
นาวาบัณฑิตโอเค
หลังบ้านตัวหนึ่งในบ้านตัวหนึ่งตัวตัวสุดท้ายน่าน่าจะเมนนะน่าท็อปเมนไม่ชัวร์นะ
เฮ้ยไอเอ็มโดดหน้าต่างหันขวาแล้วเดินเข้าไปเลยเชื่อกู
ใช่ใช่มันได้นะเร็วเร็วกูดันให้
ไปไปโดดหน้าต่างหันขวาเข้าได้เลย นั่นแหละนั่นแหละเอ็มเดินเข้าไป
สวยมากเอ็ม
สวยเอ็ม
อืมนอน
เอ็มมันสบาย
มึงไม่เอ็มเอ็ม
ดึงที
สวย
ท่าเวเตอร์
ตัวท้ายนอนอยู่ตรงบอมบี พี่บ๊วยอยู่บอมบีเสียงยังอยู่
ก็แย่แล้วกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงเงียบเงียบต้น ต้นเงียบนะดูนะ
บ๊วยกินข้าวยัง
สบายเอา
ไว้ออกประตู
มันจะออกสตาร์ดี้
ออกประตูไว้
ยัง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 แพนไปยังยังแพนไป
ยัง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 
ออกประตูยังไม่ออกยังไม่ออกแพนไปเรื่อย
เข้าไซส์กลับกลับเข้าไซส์
ไป rotate ไป rotate
โอเค
โอ้ โอ้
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 มึงรู้จักแบบแคส meta ใหม่ปะ ต้น
อะไรอีกอะ
meta รันเอาอะไม่รู้จักหรอวะ
โอ้โห
โอ้ย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดู
ขอเอาเอ็ดเอ็ดเอาเอ็ด
เอาโอเคโอเคมันตายตัวหนึ่งละรออีกสิบวิแป๊บเดียวแป๊บเดียวรอมันเดินแป๊บนึง ตาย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 
สวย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 
เสียงอยู่
โอ้โหมันขึ้น top lane มาแล้ว
เฮ้ย kitchen kitchen kitchen
โอ้โห โอ้โห
kitchen ฟังฟัง kitchen เลสสองตัวเลสสองตัวเลสสองตัว
เชียเลสเยอะจัดเลสเยอะจัดโอ้โหต้นอะไรวะ โอ้สามคนสามคนโอ้โห แถวเลน <laughs> ไม่ยิงหัวกันเองโอ้โหแฟดฟุด
ต่อให้เหี้ย
เมนแบบอ๋อมาอยู่อยู่นอกระเบียงซ้ายดิชิวเลยชิวเลยแบบนี้
ไป เลย
top red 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 เจ็บเจ็บ
อยู่
เจ็บ
อยู่อยู่ท็อปเลสอยู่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 ไกลไว้อยู่ไกลไว้ผ่านมันผ่านมันผ่านมัน
เจ็บจัด
ขวามือขวามืออยู่ประตูอยู่ประตูประตูเลสที่ประตูเลสที่
อะไรอ่ะเข้ามาได้ไงอ่ะ เฮ้ยเข้ามาได้ไงอ่ะ ไม่ไม่ไม่เข้ามาได้ไงอ่ะไม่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 เข้ามาได้ไงอ่ะ
เขาไปไหน
<laughs> มันอยู่นี่มันอยู่นี่ตาดิตาดิ
ตาดิตัวพี่ตาดิตัวตาดิตัว
เอ้ยเลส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 
ตาดิเจ็บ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 
เอาเลสหน่อยดิเอาเลสหน่อยดิ
เลยตายเลยตาย
<laughs>
จริง
สรุปผมมงได้ปะ
ๆได้สบาย ทีมเขาก็แค่แบบโอ้โหทีม
โอเค
pro league หรือทีมไปเล่น เอ แพ็ก มาเปล่า กลัวทำไมวะ
พี่บวย
<laughs> เฮ้ยสู้ได้สู้ได้อย่าถอยอย่าถอยอย่าถอย
เฮ้ยเสียงทุบอะไรอ่ะเสียงทุบอะไรอ่ะ
เพื่อนทุบเพื่อนทุบเพื่อนทุบ
อืม
เชื่อเกาหัวแบบ
ใช่ไม่งลากแบบนี้
โอ้โหแม่งโปปะวะ
ไปเลย
สามสองหนึ่ง โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหไม่ใช่
เชี่
มันทำหรือ
มนุษย์พี่
ย
เปล่า
ไม่ใช่มนุษย์แล้วมึงอ่ะ
จริงจริงจริงพี่โอ้โหเป็นบอ
จริง
ที่อะไรเนี่ย
ท
แดนมึงว่าป่ะโอ้โห
โอเค
เฮ้ยอยู่ไหนตายพี่เนี่ย
<laughs> ไม่ตาย
เสียตายมากเลย
มึงไว้ใจเพื่อนบ้างเหอะ
เมษาเมษาตอน
ไว้ใจเพื่อนดิวะโอ้
ตาย
โอ้โห
เดี๋ยวคนปั่น
ตรงรูเจาะตรงรูเจาะรูเจาะเนี่ยรูเจาะยาว
เฮียแม่งโปปะวะโปแล้ว
อุ้ย ฮับบอฮับบอฮับบอ
เป็นโนเข้า
เพียงเพียงเพียง
สวยพี่ไว้
ตายหนึ่ง โอ้โหโปอะโปเลือดสามร้อยเปล่า โอ้โหโปมึงดูดิ
อุ้ย จริงปะเนี่ย
มีมีมี
ปั๊มแต้มปั๊มแต้มทุกคนนี่
เออ
เอา
เอาเฮ้ยรีบอ่ะไม่มีโซลาไม่มีแดนเข้าเลย
สิบห้าแต้ม สามสิบแต้มแล้วสามสิบ
เข้าเลยเหรอ
เออโดดเข้าเลย
แต้มแล้วตอนนี้ เขาเรียกวอร์มกาล่าฮุก
เอาไม่ใช่พี่เหรอเฮ้ยพี่พี่พี่ห้องน้ำตัวห้องน้ำตัวห้องน้ำตัว
วอร์มกาล่าฮุกวอร์มกาล่าฮุกอยู่
เฮ้ยแดนไม่โดดเข้าทีวะเฮ้ย
อยู่กาลาดตัวหนึ่งนะ
ผมว่าผมว่ามันต้องเข้าแล้วตอนนี้น้อง ดู
ละ
เขาแบนเขาสู
จากทรงรัตน
เฮ้ยเขาแบนส
เรา
ไตร
กายเขาแบนสกายเรา
เขาแบนสกายโอ
ไอ้
แบนคอนซู
เคโอเค
ไอ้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 พี่ไอ้พี่ไอ้พี่เชื่อผมดี
ใช่ใช่
เราเราเรา
โห
no ban เรา no ban
อ่าได้ได้ได้
อ่า
อ่าเรา no ban
เอ้ยโอ้ยคอนซูดิไอสัตว์
<laughs>
แพ้แล้วเกมนี้
อ่าไอไอไอรูตรงกลาง ไอไอรูตรงกลางไอคอน connect นี่คืออะไรครับมีใครอธิบายได้แบบ ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
มันไม่ใช่
อุ้ย โอ้กูเตียเจ็บ
สวยมากพี่ไว้
เฮ้ยขอบคุณครับไปแล้ว <coughs> ไอแดนโป
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้มันโอ้โห
โอ้ดู
ดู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 นะดูนะ
โอ้
โอ้โห
โอ้ มันไม่ใช่แล้วแดน
จริงโอ้โห แต่แบบนี้หาดูสักที่
มึงแบ่งกูยิงบ้างก็ได้
ทำ ผมเจ็บ
แดนแดนพี่เองพี่เองมึงมึงอย่าให้มันเข้าวีซ่าพอ กูล็อกฆ่ามันละไอ้แดนมึงมันจะเข้าวีซ่ามาฆ่ากู แดนล็อกวีซ่าไว้
ได้เลยพี่
นี่แน่เห็นไหม
อ่า
ขึ้นบน yellow ขึ้นบน yellow
อ้า
อุ้ยอุ้ยพี่บวย
โอ้โหโปกูว่าโปเลย
โปโปโปไงโปเนี่ย แตกแล้ว
เจ็บตัวนึงเจ็บตัวนึงไม่รู้ว่าล้มเปล่า
สไปรัลสไปรัลสไปรัล
มันล้มมันล้มสไปรัล
สไปรัลสไปรัลสไปรัล
ไม่ไม่มันล้มมันล้มมันล้มโอ้โห
ไม่มีตัวหนึ่ง
มัน body block อะไรเนี่ย โบ ใครวะ
ตัวอีกตัวอีกมีอีกมี
อีกตัวมันล้มมันล้มเหลือตัวเดียวนะสไปรัลล่างตัวเดียวตัวเดียวปิงปิงแดงปิงแดงซ้ายชิดดันดันดันอยู่ขวาขวาตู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 มึงดันเอาแม่นดิ
ตัวเพี้ยอะไร
โอ้โห ผิดหวัง
อะไร
มันเล่นอยู่เปียโนปะมันเปียโนตัวนึงเปียโนตัวนึง
เคล็อก มีมีมีเป็นโอมี
โนมีเปียโนมี
เพื่อนแทนเพื่อนแทน
โอ้โหมันโปมันโป เอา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  สวยดิ สวยดิอย่างเงี้ยคอนเน็ก
ต้องโดดแล้วหรือเปล่าต้องโดดแล้วหรือเปล่า
ปืนมันปืนมันคุมยากเว้ย
เออปืนมันคุมยากใช่ สวย
ใช่
ปิ๊งไข่ปิ๊งไข่ปิ๊ง แค่ไม่ไม่ไม่ต้อง
มึงมึงนี้ชูยิงพอ
คือแค่ <laughs> ยิงอ่ะแค่ยิงอ่ะเนี่ยเนี่ยแค่ยิงไอ้สัตว์ ไม่เออนี่มันอยู่แค่นี้เนี่ยเออ
เออเอ้ย
เออนั่นแหละสวยมากไปหน้าที่กูไปหน้าที่กูไปละ
เอ้ย
ไอสัตว์
โอ้โหโบ
สวยเลย มันแฮกมันแฮก
แพนแพนแพนเติ้ลแพนเลยตอนนี้เพื่อน cover อยู่
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
เพื่อน cover อยู่
กูไม่มี defuse ไอ้เหี้ย
<laughs>
ขอเจาะขอเจาะขอเจาะแล้วขอเจาะ ขอเจาะขอเจาะ
เฮีย ซ้ายเจาะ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 อันนี้อันนี้ confirm กูมีกล้องอยู่ซ้ายเจาะ
นี่เป็นกูนี่โผล่ทั้งตัวละ นี่นี่นี่
เลย
on ping หนึ่ง on ping หนึ่งใช่ใช่เจาะไม่ต้องดูกล้องเฮ้ยมึงไว้ใจดิ
ซ้ายเจาะ
อ๋อไอ้มึงไม่ไว้ใจว่ะ
ไปขวาแล้วไปขวาแล้วไปขวา
เดินไปแล้วเดิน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 ไปนู่นแล้วหาความเกรงใจไอ้เหี้ย
<laughs> เชี่ยมันก็รู้หมดดิมึงมาเนี่ย ปลาแบบนี้ แตก
เฮ้ย
โอ้โห
ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์มันเกิด
ปฏิหารหนึ่งวันวีห้า วันวีห้าสบาย
อืม
easy cut ไปเลยน้องทุบทุบแล้วเข้าเข้าแล้วทุบ
ดูเข้าเลยเข้าเข้าเลย
เข้าเลยเข้าเลยตอนนี้ตอนนี้เคลียร์เคลียร์มีกล้องอยู่
เข้าเลยเข้าดิ
ใช่ใช่อยู่เออสวยเฮ้ยเชี่ย
เออ นั่นแหละ มันคือปาฏิหาริย์
กูว่าเริ่มไม่ใช่ละกูว่าเริ่มไม่ใช่ละคนนี้เตรียมตัว
อืม
report รอเลยแถวนี้นี่
ใช่แน่นอน
report รอเลย report เลย
โอ้โห เดี๋ยวเราแพนตรงนี้เลยนะนี่ตรงนี้เลยนะเขียนว่าเนี่ยตรงกลางตรงกลาง
มันมีแถบเขาอ๋อมันถอนมันถอนมันรู้มันรู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเน็ตเคลียร์ก่อนเข้าใจป่ะมึงเน็ตเคลียร์เข้าใจป่ะ
ไปพี่
ไปน้อง
เอาเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
smoke มา smoke มา
ไอไอไอสัตว์
smoke แล้ว smoke แล้ว smoke แล้วเนี่ย
มามามาแพนมาแพนมาแพนเร็ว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 
หน้าต่าง
อยู่ตรงนี้อยู่อยู่อยู่ซีโฟซีโฟ
เอาเลยเอาเลย เฮ้ยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรโดนอะไรจับโดนอะไรจับ
แต่เลยเลยแต่
<laughs>
แต่ก็ยาว
ไปอีกลูกแล้วแผ่นอีกลูกมันจะเป็นอะไรไปวะพี่
ก็คมละ
อืม
สบายน้อง
พี่บวยแค่ค้ำพี่บวยแค่ค้ำ
ค้ำอยู่เนี่ย
ค้ำไปพี่บวย
เฮ้ยเฮียได้ผล
อืม คือพี่บวยมันออกมาพี่บวย
มึงอย่ากลัวมึงอย่ากลัวดิ
สวยพี่บวยสวยมากตัวสุดท้าย
อย่ากลัวดิน้องมึงดูดิ มึงอย่ากลัวดิเต้น เต้นไม่กลัวดิ
ไม่กลัวไม่กลัวทำไม นี่เลยต้องกลัวพี่ฮะ
มึงดกกลัวดิเต้น
มีอะไรต้อง
ผมลืมเปลี่ยนตัวละครผม
คือกู กูเคยบอกพวกมึงยัง เมื่อก่อนคาลิปสอเนี่ยไอคนที่ชื่อคาลิปสออ่ะเออ กูกูเจอมันด่านเนี้ยกดมากับเคโกดหรืออะไรนี่แหละ พวกพวกแบบ จำจำชื่อไม่ได้ละมันพิมพ์ easy ถึงกูอ่ะตอนที่แบบมัน
เฮ้ย
มันชนะกูสี่ศูนย์อ่ะเมื่อก่อนแล้วกูไลฟ์สดอยู่ด้วย YouTube กูจำได้อ่ะ
มันก็ทำงั้นน่ะ
ใช่ใช่เหรอทำไมไม่พิมพ์ไอควายเพิ่มมาด้วยอ่ะ
เพศ
ให้ให้ต่างคุยปะ
อ๋อแดนแม่ง
ห้อยอยู่ยังห้อยอยู่ห้อย
อ้าว พี่ เดี๋ยวฟิตน่ะ
ใช่มันลงทันมันลงทัน
ตรง ตาม
โหแม่งลุมไอ้เหี้ยอะไรวะลุม
ห้อยตามห้องน้ำ ตัวจากล็อบบี้ตัวจากล็อบบี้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 
อยากยิงว่ะ อยากยิง
สัตว์หันไปยิงมาไม้เฉย เกมนี้มันจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่เรา comeback น้อง
ใช่
จำคำพี่ไว้ดี จอน
สวยตอน
เราไปเราไป
เอาแล้วเอ็มเอาแล้วเอ็มเอาแล้ว
เฮ้ย cabinet เคลียร์เอ็มเข้าเลยกูยิง proximity แล้ว
เอ็มเข้าเลยเข้าเข้าแทนเลยเข้าแทนเลย
ยังอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์
สวยมาก
ล็อกเหลืองให้พอแล้ว
ผมมีสตันพี่บวยผมมีสตัน
สวยเลยน้อง
มาก อยู่โต๊ะซีโออยู่คาบิเนตคาบิเนต
สวย
ล็อกได้
ขอได้ปะตัวท้ายอ่ะ
สวย
ขอบคุณเลย
จะเข้า
อะไรนะ
มันได้ยินเสียงมันจะเข้า
โอเคจะเข้าเซิร์ฟเวอร์
Yellow มา yellow มาไอสัตว์
เฮ้ย
อุ้ย oh my god จอน oh my god
ไอ้ซัดเอ็ม
อยู่ไหนอะ
อยู่เซิร์ฟเวอร์อะ เจ็บสองตัวเลย
นี่นี่สองเอ่อสองตัวเซิร์ฟเวอร์
ที่ยิงไปอะ
สวยหลังหลังหลังตัวนึง
สวย
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวดึงข้างบนสลับลงมา
โอ้ report report ครับ เอากดบล็อกไอ้เหี้ยกูกดบล็อก
มันยังทุบอยู่เลยมัน drop ไหนอะ He drop he drop he drop
He playing don't chill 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 bro chill chill I told you chill
ไหน อะ
chill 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 just hiding just hiding one hand bro ฮะ
อยู่อยู่ซ้าย พี่ นั่นแหละตอนนั้นนั่นแหละ
เอออย่างเงี้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยโป
ไม่ใช่แล้วผมว่าไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย
เฮีย
พี่ผมว่า
โอ้ยเหี้ย
โป
ไม่ใช่แล้ว
report report พี่บวย report เลย
ไอ้เหี้ยนี่ พี่ report ไม่ได้ report ซ้ำไม่ได้เลยวะ ใครที่แบบว่าดูแบบไลฟ์สดนี่ก็ ยินดีด้วยนะครับ คุณได้ดูคนบ้าเล่นไปแล้วนะผม จริงๆ อย่าไปทำนะแบบนี้นะ ใน rank นะ ที่เจอกดเจอมานี่คือ top diamond กับแชมเปี้ยนนะเว้ย ไม่ใช่ได้บอกว่าขี้ๆนะทุกคนนะโอ้ โอ้ โอ้หนึ่งจุดหก เค ดี กูเล่นแบบนี้กูหนึ่งจุดหก เค ดี ได้ไงอ่ะ โอ้ไปทุกคนฝันดีครับ ขออนุญาตตัวไปนอนก่อนทุกคนครับ ก็อย่าลืมล้างหน้าแปรงฟันโอเคปะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
โอ้โหได้ไฮไลท์
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't.